สวัสดีครับ Dash ศูนย์หนึ่ง Super Emperor นะฮะ พอดีคิดถึง เคยแต่ง Dash ศูนย์หนึ่ง Super Emperor มาก่อนนะฮะ ก็เลย เอามาทำใหม่นะ อันนี้ก็ body ก็จะเก็บไว้แต่งแนว บี แม็ก นั่นนู่นนี่เลยเนาะ เทครับนั่นนู่นนี่อยากแต่งอะไรก็แต่งนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ Dash ที่มาในรูปของโครง เอ็ม เอส นะฮะ มีซีรีส์ Dash แบบพรีเมียมด้วยนะ Super Emperor แบบพรีเมียมนะ ซึ่งหายากแล้วนะทางนั้นนี้เป็นรหัสหนึ่งนะฮะ มันด้วยโครงโครง Super Two แต่นี้เป็น เอ็ม เอส รหัสหนึ่งแปดหกสามสองนะฮะ และแน่นอนที่สำคัญคือเราจะเป็นสองแบบด้วยกันก็คืออันดับแรกนะฮะ เราจะเป็นการประกอบโครง เอ็ม เอส นะฮะ แล้วก็อันดับที่สองนะฮะ เราก็จะทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์นะฮะ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นให้มาเป็นสวิตช์เขี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแยกชิ้นส่วนมาให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมประกอบนะฮะ สติกเกอร์ไม่เยอะแต่ทำสีหนักมากนะฮะ โอเค ไปดูกันเถอะ โอเคครับผมเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะฮะ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็ ใส่สะพานไฟก่อนนะฮะ เพราะว่า ตัวโครง เอ็ม เอส มันจะเรียงลำดับ อันดับแรกคือเป็นสะพานไฟต้องใส่ก่อนนะครับ โอเค หลังใส่เรียบร้อยก็จะมาอยู่ที่ตัวมอเตอร์นะ โอเค อันนี้มันเป็นสวิตช์เขี่ยก็อย่าลืมใส่สวิตช์ลงไปก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะดึงลำบากนะฮะ มอเตอร์นะฮะ อันนี้ก็ยัดเข้าไป ทีนี้สะพานไฟก็จะไม่ขยับแล้ว ต่อมาใส่ล้อนะครับ ใครอยากดูการประกอบโครง เอ็ม เอส สามารถดูได้ที่ ลิงก์นะฮะ Playlist Mini four Wheel Basic นะฮะ ประกอบโครง เอ็ม เอส นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะประกอบแบบไม่ค่อยอธิบายเยอะนะฮะ อธิบายพอประมาณหรืออาจจะมีชวนคุยไม่ให้คลิปมีความเงียบเกินไปนะฮะ ใส่ล้อ ข้อดีอย่างหนึ่งของโครง เอ็ม เอส คืออะไรรู้ไหม มันแยกสามส่วนนะ ข้อเสียคือพอเล่นไปนานๆเนี่ยหลุดง่ายนะฮะ part อาจจะหลุดออกมาได้เพราะมันมีสามส่วนนะครับ โอเค ใส่ตะไคร่เข้าไปนะฮะ โอ้ยร่วงโอเคครับ ยัดไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ล้อก่อนเลยก็ได้นะฮะ ล้อเล็ก อย่าลืมใส่ตัวเฟืองนะครับ ก็คือเฟืองส้มนะฮะ ยัดเข้าไป แล้วก็ยัดเข้าไป อันนี้ก็วิธีสังเกตนะครับ ดูตัวแกนว่ามีการยังไงนะฮะ มันมีเคลื่อนมีอะไรไหมนะ อันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ ขอวางกับพื้นก่อน มันจะได้กดถนัดถนัดนะฮะ เข้าแล้ว อ่า ที่ใส่ล้อฉันวางไว้ไหน ที่ใส่ล้อฉันวางตรงนี้ เอสายเล่นรถต้องมีนะครับ ที่ใส่ล้อดียังไง ดีตรงที่ว่า อ่า ยังไงแขนคุณเวลาดึงล้ออ่ะ คุณไม่สามารถที่จะกดล้อ เขาเรียกว่าอะไร กดล้อ คือใช้แรงกดเนี่ย มันจะทำให้ล้อมันเคลื่อนไง แต่ถ้าเกิดดันล้อแบบเนี้ย มันจะทำให้ล้อมันตรง อ่า แกนไม่คดนะ ก็อย่าลืมเว้นช่วงนิดนึงนะฮะ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน ต่อมาด้านที่สองนะฮะ ยัดไปเหมือนกัน อย่าลืมใส่ เฟือง นะฮะ เฟืองแรกให้มันรู้ให้มันไอ้เนี่ย มันจะได้ไม่ยุ่งยากตอนมากดทีหลังนะ โอเคยัดเข้าไป หาแนวหาแนวหาแกนนะครับหาแนวหาแกน มาจากนี้ เฮ้ กดเข้าไปนะฮะ โอเค ดัน เรียบร้อย ทีนี้ก็มาถึงตัวโครง ตัวสวิตช์เขี่ยเนี่ยส่วนด้านหน้าอยู่ตรงไหนส่วนด้านหน้าให้ดูตัววงกลมใหญ่ๆตรงนี้คือส่วนด้านหน้า ก็ยัดเข้าไป นะ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ยัดไปด้านหน้าเหมือนกัน โอเค ตั้งรอให้ตรง ทีนี้เราก็เอาตัวแกน ตัวแกนนะฮะ ใส่เข้าไปได้แบบนี้ นี่นะ ตัวเคาน์เตอร์เกียร์จะมี part อยู่ ตัวเคาน์เตอร์เกียร์จะมี part ตัวนี้อยู่วงกลม มันจะไม่เหมือนลูกปืนแต่ว่าบางทีคนก็มองไปลูกปืนอ่ะ ลืมเอาแกนออกจากกล่องแบบหนึ่งนะ ขอวางก่อน แกนเฟือง แกนเฟืองอยู่ใส พอออกมาก็ไม่ครบดูดีคนเรา อ่ะ เจอแล้ว อันนี้คือ นี่คือแกนเฟือง ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่รถเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ถ้าตัวนี้ใส่ด้านนี้ ตัวด้านนี้จะใส่ตรงข้ามกัน ตรงจะประมาณนี้ฮะ โอเค พยายามตั้งรอให้ตรง อ่ะ ต่อมา ยัดตัวฝาครอบเข้าไป ปิดฝา แล้วก็ เหลือ ใส่ roller ใช่ไหม อ่ะ มาใส่กัน roller จะมีจุดวงกลม อันนี้จะอยู่ด้านใต้ ถ้าด้านบนจะไม่มีจุด ไม่มีวงกลมให้ดูนะฮะ โอเค ชิ้นที่สามนะครับ เรียบร้อย นะฮะ โอเค อันนี้เนื่องจากเป็น Super Emperor ก็จะต้องบอกว่าสติกเกอร์ detail มันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ดูในนี้นะฮะ จะไปทำดูในอีกคลิปหนึ่งก็คือ อ่าสติกเกอร์ Install and Paint นะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้หลังจากนี้ไปสคริปต์ก็คือมันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนใครอยากดูละเอียดละเอียดก็คือการแปะสติกเกอร์สามารถไปดูได้อีกคลิปหนึ่งจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ โอเค ไปดูกันเถอะ โอเค สำหรับงานทำสีแปะสติกเกอร์ก็เรียบร้อยแล้วฮะ ใครอยากดูก็เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปเนาะ โอเค ประกบเข้ายังไง ตัวนี้จะมีสอง part นะฮะ part แรกนะ ใส่เข้าไปที่รูตรงนี้ นี่นะ กดนิดหน่อยไม่มีปัญหา part ที่สองก็ยัดมันปกติ เข้าไป เรียบร้อย ปิด สวยงามครับ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ อยากได้รถทามิย่าแนะนำร้านไวรัส mini โฟร์ วี มีลิงก์เพจใต้คลิปนะฮะ หรือจะคลิกลิงก์แนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างก็ได้ฮะ หรือถ้าใครดูผ่านมือถือสามารถ ดูกดจิ้มที่ช่องคำอธิบายจะมีตัวแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ